เสร็จแล้ว
โอเค
เอางวมงวมตัว
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีครับจะให้อาซีมาทำการช่วยคุณพ่อทำการปอกไข่นะครับ นะอาซีสวัสดีค่ะก่อนเลยอาซีมาทำอะไรวันนี้ลูก
สวัสดีค่ะ อาทิตย์จะมาปอกไข่ช่วยคุณ
นะครับเดี๋ยวเราให้อาซีช่วยคุณพ่อทำการปอกไข่ใส่ตะกร้า ใช่ไหม ไม่ใช่โอเค
เสร็จแล้ว
โอเค
เอางวมงวมตัว เนี่ยเหมือนกระจกแตกเลยตรงเนี้ยเนี่ย
โอ้ เหมือนกระจกแตกเลย โอ้ดูครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝึกในเรื่องของอะไรลูก
สิ่งที่ได้ขอจินตนาการ
ความอดทนครับอันนี้ฝึกในเรื่องของความอดทนครับเรื่องการปอกไข่เนาะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของสายตาด้วยใช่ไหมลูกสายตาด้วยข้อมือด้วยใช่ไหมเฮ้ยคุณพ่อเสร็จแล้ว นะครับ นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไข่พะโล้กันวันนี้นะครับ ดูครับดูซีเขา อดทนไหมลูก อาซีอดทนไหมลูก
นี่ไงหนูเสร็จแล้ว
โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับอาซีเขาเก่งมากเลยเขาได้ไป3ลูกแล้ว นะครับ ดูนะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับภายในครอบครัวนะครับ โอเคไหมครับ
อย่าเพิ่งกิน
อยากกินใช่ไหม เราจะเอาไปทำอะไรกันเนี่ย ไข่พะโล้ใช่ไหมลูก
เย้ดูเสร็จแล้
โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับสีเก่งมากๆเลยช่วยคุณพ่อทำการปอกไข่ด้วย
ว โอ๊ยไม่ใช่
นะครับ สรุปแล้วเราจะทำอะไรกินเนี่ยลูก
กูพ่อต้องทำ
ไข่พะโล้ใช่ไหมโอ้ ดูนะครับ
เอามา
เหลือกี่ฟอง เหลือ 3ฟองครับท่านผู้ชมครับโอ้เหลือ3ฟอง
หนึ่ง
นะครับ 3ฟองเนาะ สนุกไหมลูก
สนุกมากเลย
โอ้โหดูครับอาซีบอกว่าสนุกมากเลยครับเสร็จแล้วเหลือกี่ลูก
หนึ่งลูกไม่ให้พ่อไม่แบกพ่อ
โอเคไม่เป็นไรเยี่ยมมากก็ถือว่า วันนี้อาซีทำภารกิจได้สำเร็จมากเลยมีความอดทนมากๆเลยครับในการปอกไข่ เอาไว้ทำไข่พะโล้ใช่ไหม
ใช่
นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆครับภายในครอบครัวเนาะให้อาซีมาช่วยคุณพ่อทำการปอกไข่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำไข่พะโล้ใช่ไหม
จ้า เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
แล้ว
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสนุกมากเลย
หนึ่งกล้อง
สนุกมากเลย
ยังไงต่อลูก โอเคนะครับก็หลังจากที่อาซีเขาได้ทำการปอกไข่เสร็จแล้วก็ส่งให้คุณแม่ต่อเนาะให้ทำไข่พะโล้ใช่ไหมลูก
ไม่ได้จับหล่นเลย
เสร็จแล้วนะครับก็คุณแม่ของอาซีก็ได้ทำไข่พะโล้เสร็จแล้วน่ากินไหมลูก
น่ากินมากเลยค่ะ
ลองโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้ดูดิลูก ไหนไข่พะโล้ของอาซี โอ้โหพอแล้วลูกพอลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวอดกินลูกโอเคเดี๋ยวให้อาซีชิมรสชาติที่อร่อยไหม อุ้ยค่อยๆลูกค่อยๆลูก โอ้โหอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
ก็ต้องขอบคุณฝีมือของคุณแม่มากใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแล้วก็อาซี
โอ้โห รังสรรค์ทำอาหารเมนูนี้ให้อาซีโดยเฉพาะเลยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ให้อาซีครับทำการช่วยทำการปอกไข่เนาะและให้คุณแม่ทำเมนูไข่พะโล้ให้อาซีใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้โห ดูอาซีเขา
เอาฟองไปแล้ว
รับประทานอาหารอย่างอร่อยเลยเนาะ
เอาฟองไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันเลยดีกว่าเนาะ สุดท้ายนี่อะไรลูก
อันนี้คือสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้คุณพ่อของอาซีแล้วก็อาซีแล้วก็คุณแม่ของอาซีเนาะก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับอาซีบ๊ายบาย